สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ เดินหล่อจิตซัดไคร้โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ คุณเคยได้ยินคำว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติไหม มีแต่คนบอกกันทั้งนั้นเลย ว่าให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ คุณรู้ไหม คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติ มันใช้ยังไง ใช้ชีวิตอย่างมีสติเนี่ยมันใช้ยังไง สติแปลว่าอะไรครับ สติคือการรู้ตัว การรู้สึกตัว แล้วใช้ชีวิตอย่างมีสติ เราจะรู้ตัว เราจะรู้สึกตัว อย่างไร ตัวเราเนี่ยมันคือใคร คุณรู้ไหม เวลาใครเขาบอกเขาสอนให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ สติในความหมายของมนุษย์บนโลกนี้คืออะไรรู้ไหม คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่างรู้ตัว อย่างรู้สึกในความคิด เพราะว่ามนุษย์บนโลกนี้มันคือมนุษย์ในนรกที่ถูกควบคุมให้มีชีวิตด้วยความคิด การมีชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ต้องมีสติอยู่กับความคิด อันนั้นนะครับ ถึงจะเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติ แต่ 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 แต่ความคิดนะครับ มันไม่ใช่ชีวิตของเรา มันไม่ใช่ความจริงของชีวิตเรา ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ เราใช้ชีวิตไปตามความคิด เอ่อ เวลาจะทำอะไรก็ต้องคิด คิดให้ถ้วนที คิดให้ดี อย่างงู้นอย่างนี้ อย่างเนี้ยนะครับ มันไม่ใช่เรียกว่าสติครับ เพราะว่าเราเอาสติไปจับที่ความคิด แต่ความคิดมันไม่ใช่ตัวตนของเรา ผมบอกแล้วว่าตัวตนของเราคือความรู้สึกอารมณ์ การใช้ชีวิตอย่างมีสติ แท้ที่จริงนะครับ เราต้องมีสติอยู่กับความรู้สึกอารมณ์ คือเราจะต้องรู้ความรู้สึกของเรา รู้อารมณ์ของเรา ว่าเรารู้สึกยังไง เรามีอารมณ์อะไร แล้วเราก็แสดงออกหรือดำเนินชีวิตไปตามความรู้สึกและอารมณ์นั้น ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตมีสติอยู่กับความคิด แล้วก็ดำเนินชีวิตไปตามความคิด ไม่ใช่ครับ คุณครับผมจะบอกอย่างนี้ ความคิดนะครับ มันคือจิตสำนึก ความรู้สึกและอารมณ์มันคือจิตใต้สำนึก หรือจิตไม่สำนึก จิตสำนึกจะควบคุมจิตไม่สำนึก ความคิดมันก็เลยควบคุมความรู้สึกและอารมณ์ ความคิดนะครับคือจิตสำนึก จิตสำนึกมีสัดส่วนของชีวิตคุณ ห้ เปอร์เซ็นต์ ชีวิตคุณแท้ที่จริงคือความรู้สึกอารมณ์คือจิตใต้สำนึกมีสัดส่วนของชีวิตคุณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการมีชีวิตเนี่ย คุณจะต้องมีสติอยู่กับความรู้สึกอารมณ์คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณที่เป็นจิตใต้สำนึกหรือจิตไม่สำนึก แต่มนุษย์บนโลกนี้มันถูกโปรแกรมจิตให้คิดและมันไม่มีความรู้ของชีวิตมันไม่รู้ว่าชีวิตมันไม่ใช่ความคิดมันไม่รู้ว่าชีวิตมันคือความรู้สึกและอารมณ์มันก็เลยมีสติอยู่กับความคิด เสร็จละถ้ามีสติอยู่กับความคิดนะครับคุณจะโดนควบคุมจิตคุณจะโดนควบคุมชีวิตให้มีชีวิตไปตามความคิดของคุณ ซึ่งคุณจะไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริงของคุณเองเลย คุณครับผมถามคุณวันนี้ คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่กับอะไร อยู่กับความคิดใช่ไหม ผมบอกเลยมนุษย์บนโลกนี้ทุกคนใช้สติอยู่กับความคิด เพราะเขาไม่มีความรู้ชีวิตเขาไม่รู้ว่าชีวิตคือความรู้สึกและอารมณ์เขาก็มีชีวิตไปตามความคิดทำให้เขามีชีวิตของอีโก้ กลายเป็นชีวิตของอีโก้ที่มันเนียนไปกับเราโดยเราไม่รู้ตัว เรานะครับคือความรู้สึกอารมณ์การใช้ชีวิตอย่างมีสติจะต้องมีสติอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์หมายความว่าเราจะต้องรู้ อารมณ์ของเราและมีชีวิตไปตามนั้น เอ่อ ชีวิตจริงๆนะครับเราไม่ต้องใช้ความคิดเราใช้แค่ความรู้สึกความรู้สึกมันจะทำให้เกิดการรู้ได้แล้วรู้ได้ถูกต้องรู้ได้ดียิ่งกว่าความคิดด้วยซ้ำเพราะความคิดนั้นมันคือความโง่ความรู้สึกเนี่ยมันคือความฉลาดเอ่อความคิดมันคือโลกภายนอกความรู้สึกคือโลกภายในชีวิตของเราแท้จริง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโลกภายในเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติอยู่กับความรู้สึกไม่ใช่ความคิด มนุษย์บนโลกนี้นะครับจะถูกหลอกให้มีสติอยู่กับเอ่อความคิดอย่างเช่นเอ่อพระพุทธเจ้าสอนว่าให้กำหนดลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้เราเอาเอ่อความคิดของเราไปจดจ่ออยู่กับลมหายใจ นั่นก็แสดงว่าเรามีชีวิตอยู่กับความคิดที่จดจ่อเราไม่ได้มีความชีวิตอยู่กับความรู้สึกของเราเลยว่าเรารู้สึกอย่างไรเรานั่งสมาธิเราเจ็บปวดขาไหม เราทะเลาะกับคนอื่นเรารู้สึกยังไงเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกของเราเลย เราใช้ชีวิตอยู่กับความคิดโดยตลอดว่าทะเลาะกับเขาไม่ดีให้กักเก็บให้อย่าทะเลาะให้วิ่งหนี อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้คือเรามีชีวิตไปตามความคิดมีสติอยู่กับความคิดซึ่งมันไม่ใช่ชีวิตของเรา คุณครับชีวิตของคุณคือความรู้สึกและอารมณ์ครับเอ่อ คุณนะครับเอ่ออยู่ในช่วงการเรียนรู้ชีวิตมืดสว่างและสว่างชีวิตมืดคือชีวิตที่คุณไม่มีจิตวิญญาณไม่มีความรู้จิตวิญญาณคุณก็เลยมีชีวิตของอีโก้คือมีชีวิตด้วยความคิดซึ่งคุณมีสติอยู่กับความคิด คุณครับถ้าคุณอยากมีชีวิตที่แท้จริงคือชีวิตสว่างหรือชีวิตจิตวิญญาณเนี่ยคุณต้องมีชีวิตที่มีสติอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์เพราะความรู้สึกอารมณ์คือชีวิตของคุณ เอ่อการที่คุณจะมีชีวิตกับความรู้สึกและอารมณ์ได้เนี่ย มันยากเพราะว่าคุณคิดมาตลอดคิดมาทั้งชีวิตแต่ความคิดนะครับมันทำให้เกิดความรู้สึกและอารมณ์เออ คุณครับผมจะบอกจะไกด์คุณอย่างนี้เออ ความคิดเนี่ยมันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติมันจะรันอัตโนมัติโดยแม้คุณไม่คิดคุณก็จะรู้สึก อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นคุณไปเจอคนมองหน้าคุณ คุณเริ่มรู้สึกอะ เหี้ยมองหน้าหาเรื่องกูเหรอ เห็นไหม คุณยังไม่ทันคิดเลยคุณรู้สึกแล้วว่าเขามองหน้าหาเรื่อง มันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่จะนำความรู้สึกอารมณ์มาหาคุณเพราะว่า ไอ้ความคิดน่ะมันกลายเป็นชีวิตคุณมันกลายเป็นเอ่อ ประสบการณ์ที่คุณจะต้อง รับรู้กับความรู้สึกอารมณ์นั้นทำให้คุณเอ่อเจอความรู้สึกเฮ้ยนี่มึงจะต่อยกูเหรอมึงจะมองหน้ากูเหรอเอาสิ คุณจะรู้สึกอย่างนี้ทั้งที่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย อันนี้คือลักษณะของสิ่งที่คุณไม่คิดแต่คุณรู้สึก เพราะว่าความคิดมันหลอกให้คุณคิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณมีแพทเทิร์นการคิดคุณมีทัศนคติอย่างนั้นไปแล้วมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกอารมณ์ขึ้นมาแล้วทั้งที่ความรู้สึกและอารมณ์นะมันเป็นความรู้สึกอารมณ์ที่เกิดจากความคิด ที่เกิดจากการ ใช้ชีวิตด้วยความคิดของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ทันได้คิดคุณก็จะรู้สึกไม่ดีกับคนที่มองหน้าคุณไปแล้ว เออ แต่ถ้า เออผมเป็นคนอื่นคนอื่นมามองหน้าเงี้ย เขาอาจจะไม่คิดอะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะคิดละไอ้นี่มองหน้าหาเรื่องเหรอ อันนี้คือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง เออ คุณเออ ถูกบอกถูกสอนมาว่าคนที่สักร่างกายอ่ะเป็นคนอันตรายไม่ดี สมมุติว่าเออมีคนมาเดินใกล้ๆใกล้ๆลูกคุณอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ เห็นเขาสักเห็นเขาเจาะร่างกายนึกว่าเขาไม่ดี คุณก็แบบว่ารีบดึงมือกระชากมือลูกคุณนะให้อย่าเดินใกล้เขา อันเนี้ยคุณมีความรู้สึกแล้วคุณมีชีวิตไปตามความคิดแล้วเพราะว่าคุณมีความคิดความเชื่อที่มันโปรแกรมเป็นอัตโนมัติไปแล้วอันนี้แหละครับ การมีสติอยู่กับ ความคิดคุณมีสติมาตั้งนานแล้วจนคุณไม่สามารถเซนส์ของการมีสติอยู่กับความคิดได้เพราะมันกลายเป็นความรู้สึกและอารมณ์ของคุณไปแล้ววิธีการที่คุณจะมีคุณไม่สามารถแก้ความคิดได้คุณต้องดำเนินชีวิตไปตามความรู้สึกและอารมณ์นั้น คุณอาจจะต้องเอ่อเจ็บปวด หรืออะไรแต่คุณจะต้องมีความคิดและความเชื่อใหม่ที่ทำให้ความรู้สึกและอารมณ์ของคุณเปลี่ยนแปลง เอ่ออันนี้คือตัวอย่างเอ่อของคุณที่คุณมีชีวิตอยู่กับความคิดมาก่อนแล้วซึ่งความคิดและความเชื่อของคุณอ่ะมันอาจจะไม่ตรงกับ เอ่อความคิดและความเชื่อ ของจิตวิญญาณหรือของพระเจ้ามันจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกและอารมณ์ที่ไม่ดีซึ่งความรู้สึกและอารมณ์ที่ไม่ดีอ่ะมันทำให้คุณไม่มีความสุขมันทำลายชีวิตคุณมันทำให้คุณเข้าไม่ถึงชีวิตที่แท้จริงของคุณคือชีวิตจิตวิญญาณเพราะคุณมีชีวิตอยู่กับความคิดคุณมีสติอยู่กับความคิดซึ่งเป็นอีโก้ คุณครับอย่า อย่าเชื่อคนอื่นว่าให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติเพราะคุณจะมีสติอยู่กับความคิด ถ้าคนไม่มีความรู้จิตวิญญาณนะครับจะมีสติอยู่กับความคิดตลอดเพราะ เขาถูกโปรแกรมให้คิด ให้เขาแสดงว่าสิ่งที่เขาคิดนั่นคือชีวิตของเขาความคิดคือชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นการมีสติคือมีสติอยู่กับความคิด แต่ความรู้จิตวิญญาณไม่อย่างนั้นครับ ความคิดไม่ใช่ชีวิตของเรามันเป็นชีวิตของอีโก้การมีสติเนี่ยคุณจะต้องมีสติอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์ซึ่งจะทำให้คุณรู้ตัวเอง จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองจะทำให้คุณเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ถ้าคุณมีชีวิตไปตามความคิดนะครับ คุณจะไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริง ความคิดนะครับมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกและอารมณ์เอ่อถ้าคุณมีชีวิตตามความคิดคุณก็จะมีชีวิตไปตามความรู้สึกอารมณ์ที่เกิดจากความคิดของอีโก้ การมีชีวิตตามความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดจากความคิดมันไม่ใช่ชีวิตของคุณมันคือชีวิตของอีโก้ ในการเดินทางสายจิตวิญญาณหรือการมีชีวิตของคุณบนโลกนี้คุณต้องมีชีวิตไปตามความรู้สึก แม้ว่าความรู้สึกของคุณจะเกิดจากความคิดของอีโก้ก็ตาม เอ่อพระเจ้าจะปอกเปลือกอีโก้ของคุณออกเรื่อยๆให้คุณเข้าถึงความรู้สึกและอารมณ์ของคุณอย่างแท้จริงมากขึ้นเรื่อยๆผ่านการเจ็บปวดผ่านความทุกข์ทรมานจากประสบการณ์ชีวิตที่คุณจะต้องเจอในชีวิตจริงของคุณ คุณครับวันนี้นะครับผมมาบอกคุณวันนี้คือ อย่าใช้ชีวิตอย่างมีสติถ้าคุณไม่มีความรู้จิตวิญญาณเพราะคุณจะมีสติอยู่กับความคิด ความคิดไม่ใช่ชีวิตของคุณครับความรู้สึกและอารมณ์คือชีวิตของคุณครับการมีสติคุณต้องรู้อารมณ์ของตัวเองแล้วแสดงออกและมีชีวิตไปตามอารมณ์นั้น ถึงแม้อารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์ที่เกิดจากอีโก้ก็ตามคุณต้องแสดงออกคุณต้องมีชีวิตตามนั้นก่อน เพื่อคุณจะได้เจ็บปวดความเจ็บปวดจะช่วยเยียวยาและจะช่วยทำให้คุณเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงของคุณ ซึ่งเมื่อคุณเข้าถึงชีวิตที่แท้จริงแล้วคุณจะดำเนินชีวิตไปตามความรู้สึกและอารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆคุณคุณก็จะมีสติอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์ของคุณมากขึ้นเรื่อยๆการมีชีวิตอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์นะครับคือเราจะต้องแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์นั้นจนเราเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จากภายในคือเปลี่ยนความรู้สึกอารมณ์ได้จากภายในซึ่งเอ่อจิตวิญญาณจะทำให้เราเป็นคนที่เอ่อมีความรู้สึกและอารมณ์ที่ดีขึ้นชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นแต่ที่สำคัญคือเราต้อง แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์และมีสติอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์คือแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์นั้นแม้จะเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีก็ตามโอเคครับวันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ครับเป็นเรื่องของการมีสติในชีวิตครับเขาบอกคุณว่าจงใช้ชีวิตอย่างมีสติจงใช้ชีวิตอย่างมีสติแต่คุณจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมอีกนิดว่ามีสติอยู่กับอะไร ถ้ามีสติอยู่กับความคิดมันจะไม่ใช่ชีวิตของคุณ คุณต้องมีสติอยู่กับความรู้สึกและอารมณ์ซึ่งเป็นชีวิตของคุณครับโอเคครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเต็มเวลาบริจาคให้ผมเป็นค่าใช้จ่ายรายวันได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ